ท่านเจ้าคุณที่กรุงเก่าจากบทประพันธ์ของวริษฐาให้เสียงบรรยายโดยฟูกิตติกร คงไม่มีใครคาดคิดกันหรอกนะครับว่า ดวงวิญญาณของท่านเจ้าคุณที่กรุงเก่าปลายกรุงศรีอยุธยา จะคงวนเวียนอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ซ้ำยังแอบพบปะพูดคุยกันฉันมิตรสหายกับภรรยาเพื่อนรักที่เป็นภรรยาดุจเดียวกันกับท่าน และอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อดวงวิญญาณก็ยังมีห่วงอาวรณ์อยู่กับกรุงศรีอยุธยา และมนุษย์เอง ก็ยังมีห่วงอาวรณ์อยู่กับกรุงศรีอยุธยาเสียอีกด้วย ขอเชิญค้นหาความจริงอันนี้ได้จากนิยายผีเรื่อง ท่านเจ้าคุณ ที่กรุงเก่า เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ตอนนั้นนิดก็เพิ่งจะเริ่มเป็นสาวแล้ว อายุได้ 20 ปีเต็ม และได้เรียนจบมศ.5 มาแล้ว แต่ยังไม่มีงานทำ เพราะงานในแต่ละที่ก็ต้องมีเงินประกัน แต่นิดไม่มี เพราะทางบ้านมีฐานะยากจน อดบ้างมีกินบ้าง แต่นิดก็ถือว่า เป็นบุญของนิดแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โบราณว่าการที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนยากลำบาก โบราณท่านว่าไว้ เปรียบดังเต่าตาบอดและต้องอยู่ใต้ทะเลลึก100 ปี จึงมีโอกาสโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ และหากโผล่ขึ้นมาเจอกับห่วงยางที่ลอยอยู่กลางทะเล ก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่หากโผล่ขึ้นมาแล้วห่วงยางกลับลอยไปทางอื่นแล้ว ก็ต้องกลับลงไปเป็นเต่าตาบอดใต้ท้องทะเลลึกอีก100 ปี จึงโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ถึงนิดจะไม่มีงานทำเป็นมั่นเหมาะ นิดก็พยายามช่วยเหลือครอบครัวในทุกๆด้านเท่าที่จะช่วยได้ อย่างเช่นไปหาผักหาปลามาทำกับข้าวไว้กินกันในครอบครัว ยิ่งพ่อแม่มีลูกหลายคนด้วย นิดต้องพยายามดิ้นรนอย่างที่สุด วันหนึ่งป้าสายพี่สาวของพ่อแกมาเที่ยวที่บ้าน พอเจอหน้านิดหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานแล้ว ตั้งแต่ที่นิดยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่นั่นแหละ พอมาพบนิดในตอนโตเป็นสาวอีกครั้ง ป้าสายก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดา แม่เจ้าโว้ยไอ้น้อย นิดลูกสาวของเองโตเป็นสาวแล้วสวยวะ ป้าสายพูดเสียงดังอย่างเป็นกันเอง พ่อของนิดก็ได้แต่ยิ้มอย่างภูมิใจที่มีคนชมลูกสาวว่าสวย สวยๆอย่างนี้นะเรียนจบอะไรมาล่ะฮะ ป้าสายชวนพ่อน้อยคุยต่อ นี่มันจบมศ.5นะพี่สาย แต่จบมาแล้วก็ยังไม่มีงานทำ เพราะยังหางานไม่ได้ งานที่ไหนๆสมัยนี้ก็จะเล่นแต่เงินประกันจากเรา ถ้าเรารวยแล้วเราจะปล่อยให้ลูกสาวไปหางานทำเหรอ สู้เลี้ยงไว้กับบ้าน ปล่อยให้หน้าขาวๆสวยๆอวดหนุ่มๆให้มันน้ำลายไหลกันไปจะไม่ดีกว่าเหรอ พ่อน้อยบ่นไปเรื่อยๆกึ่งประชดประชันสังคม กับกึ่งน้อยใจที่เกิดมาจน ป้าสายนั่งมองหน้าพ่อน้อยบ่นและอมยิ้มนิดๆอันที่จริงนะไอ้น้อย นิดมันก็สวยหางานไม่ยากหรอกวะ ถ้าไม่เลือกงานน่ะ มีหลายที่ไปนะ ที่ต้องการสาวๆหน้าสวยๆอ่ะ งานอะไรกันพี่สาย หวังว่าคงไม่ใช่งานอย่างว่าหรอกนะ ที่ต้องการแต่สาวๆสวยๆป้าสายมองหน้าพ่อน้อยอย่างรู้เท่าทัน แล้วปล่อยเสียงหัวเราะดังลั่น <laughs> ไม่ใช่งานอย่างนั้นหรอกเว้ย คิดมากไปได้ไอ้น้อยเนี่ย คือที่บ้านข้านะที่อยุธยามีคุณยายท่านหนึ่งมีเชื้อสายมาจากขุนนางสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเชียวนะ คุณยายท่านอยู่คนเดียวที่บ้านเรือนไทยหลังใหญ่ลูกๆหลานๆก็ไม่รู้พากันหายไปไหนหมด ปล่อยทิ้งให้คุณยายต้องอยู่เฝ้าทรัพย์สมบัติเพียงคนเดียว และคุณยายท่านนี้แหละที่ต้องการเด็กสาวๆสวยๆมาอยู่เป็นเพื่อนท่าน ได้ยินชาวบ้านพูดกันว่าท่านให้เงินเดือนสูงซะด้วยนะ พ่อน้อยยิ้มหน้าบานหันหน้าไปทางนิดทันที ว่าไงล่ะไอ้นิด จะไปทำงานอยู่ที่บ้านคุณยายท่านไหม เงินเดือนก็เยอะอีกด้วย ดูแลคนแก่นะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก และเผลอๆนะก็อาจจะเป็นคนแก่ขี้ลืม คนแก่ขี้ลืมนะมักจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก พ่อน้อยบอกแก่นิด ป้าสายจึงช่วยพูดเสริมขึ้นมาอีก งานก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะ แค่หุงหาข้าวปลาอาหารให้แล้วก็ดูแลบ้านเรือนให้สะอาดตาคอยซักเสื้อผ้าให้กับคุณยายท่านใส่ก็เท่านั้นเอง คุณยายท่านชื่อว่าอะไรหรือจ๊ะป้าสาย แล้วอายุของคุณยายเท่าไหร่แล้ว นิดถามข้อมูลในทันที ชื่อคุณยายกลิ่นจ้ะ อายุแกป้าเองก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ถ้าจะให้คะเนเอาเองแล้วป้าก็ว่าคุณยายกลิ่นนี่ก็น่าจะอายุสัก90กว่าๆแล้วนะจ๊ะ ตกลงนิดจะยอมไปทำงานที่บ้านคุณยายกลิ่นแล้วใช่ไหม ป้าสายถามอีกเพื่อความมั่นใจ ตกลงจ้าป้าสาย นิดตอบเสียงใสใบหน้ายิ้มระรื่นอย่างมั่นใจ งั้นก็เตรียมตัวไปซะตอนนี้เลย ป้าสายบอก ทำไมต้องรีบร้อนนักละจ้าป้าสาย นิดอดที่จะขมวดคิ้วถามไม่ได้ ก็เพราะก่อนหน้าที่ป้าจะมาหานิดเนี่ยนะ ป้าต้องเดินผ่านเรือนของคุณยายกลิ่น คุณยายกลิ่นก็เลยถามป้าว่าจะไปไหนป้าก็เลยบอกว่าจะมาเยี่ยมหลานๆ คุณยายกลิ่นก็เลยฝากบอกมาว่า ถ้าใครอยากทำงานก็ให้มาทำงานที่บ้านท่านได้เลย จ้าป้าสายงั้นหนูก็จะไปทำงานที่บ้านคุณยายกลิ่นกับป้าวันนี้เลยจ้า นิดบอกเสียงใสอย่างดีอกดีใจ แล้วรีบจัดแจงเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าเดินทางไปอยุธยากับป้าสายในวันนั้นเลย ป้าสายพานิดมาถึงบ้านทรงเรือนไทยหลังใหญ่โตและสวยงามมากๆรอบๆบ้านก็ยังมีต้นไม้มากมายดูครึ้มร่มรื่น นิดยืนมองไปรอบๆบริเวณบ้านอย่างนึกชอบใจกับบ้านเรือนไทยโบราณหลังนี้ เดินเข้าไปใต้ถุนเรือนกันเถิดนิด คุณยายกลิ่นท่านนั่งเล่นอยู่ใต้ถุนเรือนพอดี ป้าสายบอก และเดินนำหน้านิดเข้าไปใต้ถุนเรือนไทย ที่ปลูกยกพื้นสูงสำหรับให้เจ้าของเรือนได้ลงมานั่งเล่นในยามกลางวันได้อย่างสบายๆที่แคร่ใต้ถุนเรือน นิดมองเห็นหญิงชราท่านหนึ่งนั่งพับเพียบเรียบร้อยตามแบบฉบับผู้ดีโบราณ ผมขาวโพลนตัวผอมเล็กนิดเดียว สวมเสื้อคอกระเช้าสีขาวนุ่งโจงกระเบนลายดอกพิกุลสีน้ำตาลไหม หน้าตาของคุณยายกลิ่น บ่งบอกว่าเป็นคนใจดีมากๆคนหนึ่ง นิดรู้ก็เพราะรอยยิ้มที่คุณยายกลิ่นส่งยิ้มอันแสนอ่อนโยนมาให้แก่นิดนั่นเอง
คุณยายคะอีฉันพาหลานสาวมาให้ช่วยดูแลบ้านเรือนแล้วค่ะ
ป้าสายบอกเสียงอ่อนโยนคุณยายกลิ่นยิ่งยิ้มปากกว้างมากยิ่งขึ้น ขณะที่นิดเองก็ก้มกราบท่าน
ไหว้พระเถอะนะลูก แน่ใจแล้วหรือว่าจะมาอยู่กับคนแก่ๆได้ เด็กสาวๆทั่วๆไป มักจะไม่ชอบอยู่กับคนแก่ๆส่วนมากมักชอบอยู่กับสาวๆรุ่นราวคราวเดียวกันมากกว่า
คุณยายกลิ่นพูดเสียงยานคลาง เยือกเย็นตามแบบฉบับของคนแก่ทั่วๆไป
หนูอยู่ได้ค่ะ
นิดรีบรับปากในทันที
แต่คนแก่ขี้บ่นนะ ทนฟังเสียงคนแก่บ่นไหวหรือลูก
คุณยายกลิ่นยังคงทดสอบนิดต่อไปอีก แต่ความรู้สึกของนิดกำลังบอกแก่นิดว่า ทุกถ้อยคำที่คุณยายกลิ่นพูดออกมานั้นไม่ใช่ความจริง ท่าทางใจดีซะขนาดนั้น จะกลายเป็นคนขี้บ่นไปได้ยังไง ร้อยก็ไม่เชื่อพันก็ไม่เชื่อ นิดครุ่นคิดอยู่ในใจแล้วยิ้มกับคุณยายกลิ่นอย่างหน้าบาน
หนูทนได้ค่ะ งั้นก็ตามสบายเลย เมื่อรับปากกันอย่างนี้แล้ว ยายก็สบายใจขึ้นมาหน่อย กลัวจริงๆพูดอะไรที่ผิดหูไปสักนิดแล้วจะรีบขนย้ายข้าวของหนีกลับบ้านแล้วทิ้งให้คนแก่ต้องนั่งเหงาคนเดียวอยู่กับเรือน
ประโยคสุดท้ายของยายกลิ่นฟังแล้วช่างเศร้าเหลือเกิน เศร้าจนนิดสงสารท่านจับขั้วหัวใจ
หนูไม่หนีคุณยายหรอกค่ะ คุณยายท่าทางใจดีออก
นิดพูดเสียงหวานคุณยายกลิ่นยิ้มจนหน้าที่เหี่ยวย่นไปเหมือนกับขนมจีน
งั้นแม่สายก็พาหลานสาวขึ้นไปบนเรือนเลยนะ อยากนอนห้องไหนก็เลือกเอาเลย บนเรือนมีห้องนอนหลายห้อง
คุณยายกลิ่นบอกป้าสายจึงพานิดขึ้นไปบนเรือนเลือกห้องนอนตามแต่ที่ใจจะชอบห้องใด เมื่อจัดหาห้องหับให้แก่นิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าสายจึงลาคุณยายกลิ่นกลับ นิดกลับไปบ้านของป้าสายเองที่อยู่ไม่ไกลจากเรือนของคุณยายกลิ่นเท่าไหร่นักแบบเดินไปมาหาสู่กันได้อย่างสบายๆเย็นวันนั้นนิดก็จัดแจงทำกับข้าวตามหน้าที่ของนิดทันที และนิดก็ได้รู้แล้วด้วยว่าคุณยายกลิ่นชอบทานอะไร ก็อาหารโบราณแกงส้มผักบุ้งปลาทูทอดนั่นเอง นิดสอบถามไว้กับป้าสายเรียบร้อยแล้วนิดจึงทำกับข้าวที่ถูกใจยายกลิ่นอย่างมาก วันนี้คุณยายกลิ่นจึงรับประทานอาหารได้มากกว่าทุกๆวัน ถึงกับออกปากชมนิดอย่างไม่หยุดปาก
นิดนี่ทำกับข้าวได้ถูกใจยายจริงๆอร่อยมากๆยายไม่เคยกินข้าวมากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
นิดยิ้มหน้าบานกับคำชม หนูได้เห็นคุณยายทานได้เยอะๆอย่างเนี้ยหนูก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วหน้าที่แรกของนิดก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และงานชิ้นต่อไปของนิดก็คือจัดหาเสื้อผ้าไว้สำหรับคุณยายกลิ่นได้เปลี่ยนหลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อย จากนั้นนิดก็คงต้องพาคุณยายกลิ่นเข้าไปในห้องนอนของคุณยายกลิ่น
ขอบใจจ้ะนิด ยายจะนอนแล้วล่ะ นิดไปเข้าห้องนอนเถอะนะ
นิดกำลังจะคลานออกจากห้องนอนของคุณยายกลิ่น นิดจึงหยุดชะงัก และหันหน้ามาหาคุณยายกลิ่นอีกครั้ง
มีอะไรหรือคะคุณยาย ถ้าเข้าห้องนอนไปแล้วก็อย่าออกมาอีกนะ และถ้าได้ยินเสียงอะไรที่ผิดแปลกประหลาดก็ให้อยู่นิ่งๆเฉยๆ
ทำไมล่ะคะคุณยาย นิดย้อนถามแต่คราวนี้นิดได้เห็นดวงตาของคุณยายกลิ่นเปลี่ยนไปทันที จากดวงตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตา บัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นแววตาที่โหดร้ายดุดันน่ากลัวขึ้นมาทันที พร้อมกับเสียงตวาดขึ้นมาว่า
บอกอย่างไรก็ทำตามอย่างนั้นไม่ต้องมาซักถามใดๆอีกแล้วไป ไปได้แล้ว
ค่ะค่ะ นิดตัวสั่นเทารีบรับปากในทันทีแล้วจึงคลานเข่าออกจากห้องของคุณยายกลิ่นอย่างรวดเร็ว นึกแปลกใจที่จู่ๆคุณยายกลิ่นที่ท่าทางใจดีกลับกลายเป็นยายที่แสนน่ากลัวไปได้ไงกัน และก็เป็นเวลาที่ฉับพลันซะอีกด้วย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องของตัวเองแล้ว นิดก็ยังคงนอนไม่หลับเอามือก่ายหน้าผากสมองก็ยังคงครุ่นคิดถึงแต่คำพูดและสายตาอันน่ากลัวของคุณยายกลิ่น ยิ่งดึก นิดก็ยังนอนไม่หลับ ทั้งที่พยายามข่มตาแล้ว คงเป็นเพราะนอนผิดที่และกังวลอยู่กับคำพูดดุดันกับสายตาอันน่ากลัวของคุณยายกลิ่น แล้วคืนนั้น นิดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าที่กำลังวิ่งใกล้เข้ามา และมาหยุดอยู่ที่หน้าเรือนของคุณยายกลิ่น นิดยังคงอดแปลกใจไม่ได้ว่า สมัยนี้ยังมีม้าวิ่งอยู่อีกหรือนี่ เขาใช้รถแทนม้ากันมานานแล้ว ขณะที่นิดยังคงนอนหงายลืมตาครุ่นคิดอยู่นั้น พลันได้ยินเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่ง ได้ก้าวขึ้นมาบนเรือน แล้วได้ยินเสียงของคุณยายกลิ่นพูดขึ้นว่า
เชิญดื่มน้ำฝนที่โรยมะลิหอมๆก่อนสิเจ้าคะท่านเจ้าคุณ
มิเป็นไรดอกแม่กลิ่น ฉันผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยือนแม่กลิ่น อยู่กับเรือนเพียงผู้เดียวคงจักลำบากแย่สินะ เสียดายก็แต่ท่านเจ้าคุณเพชรบุรีที่ต้องด่วนจากไปซะก่อน เอาชีพไปทิ้งเสียที่ทัพมิเช่นนั้นแล้วแม่กลิ่นก็คงจักมีเพื่อนอยู่ร่วมชายคาเรือนดอกนะ เสียงชายผู้นั้นที่สนทนาอยู่กับยายกลิ่นฟังดูอ่อนโยนแต่ก็มีอำนาจลึกๆอยู่ในน้ำเสียงนั้นด้วย นิดกลัว แต่ก็ยังอยากรู้ว่า คุณยายกลิ่นจะพูดอะไรกับชายผู้นั้นต่อไปอีก
ดิฉันก็มิได้ลำบากอะไรนักดอกเจ้าคะ เพียงแต่อดใจที่จะคิดถึงท่านเจ้าขุนเพชรบุรีเสียมิได้ ป่านนี้ ดวงวิญญาณก็คงขึ้นไปสู่สวรรค์แล้วนะเจ้าคะ เพราะท่านเจ้าขุนเพชรบุรี ท่านยอมเสียสละชีพเพื่อชาติ
คุณยายกลิ่นคร่ำครวญแล้วก็ปล่อยเสียงร่ำไห้ชวนสงสาร อย่าได้เสียใจไปเลยแม่กลิ่น เกิดตายเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ได้เกิดมาแล้วและได้สร้างความดี แม้ตายก็ยังตายเพื่อชาติแผ่นดินบ้านเกิด ก็น่าสรรเสริญอยู่ดอกนะ ฉันเองซะอีกที่ยังต้องอยู่ เพื่อรบรากับพวกไอ้ม่านโพกหัวมัน มิรู้ว่ามันจะจ้องล้างแผ่นดินอยุธยาเราไปถึงใดกัน ชายผู้นั้นพูดอย่างเจ็บช้ำในหัวใจ
สงสารก็แต่พระคุณเจ้าพระเจ้าอุทุมพรของเรานั่นแหละเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าจะทรงน้อยพระทัยสมเด็จพระเชษฐาท่านไปถึงใดกันจึงมิยอมราผนวดมาช่วยศึกในครั้งนี้ด้วย
น้ำเสียงของคุณยายกลิ่นอ่อนละห้อยปนโศก พระคุณเจ้าพระเจ้าอุทุมพร ท่านก็ทรงเคยลาผนวดช่วยบ้านเมืองครั้งหนึ่งแล้ว แต่ที่สุดก็มิได้เป็นผลดีกระไรต่อท่าน ท่านก็คงจักเบื่อหน่ายและอีกอย่างแผ่นดินศรีอยุธยาก็หาใช่เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว
มันก็จริงของท่านเจ้าขุนและเจ้าข้า บ้านเมืองไม่ได้เป็นของพระคุณเจ้าเพียงองค์เดียว เป็นของชาวอยุธยาทุกๆคน
คุณยายกลิ่นคล้อยตามอย่างจนใจ เอาละแม่กลิ่น ฉันแวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็จะลากลับแล้ว อยู่กับเรือนก็ดูแลตัวเองด้วยเล่า ฉันลาแล้วนะ
ขอพระคุณท่านเจ้าคุณเหลือเกินเจ้าค่ะที่ยังมีน้ำใจมาเยี่ยมเยือนดิฉัน
ฉันลาแล้วนะแม่กลิ่น สิ้นเสียงของชายผู้นั้นก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าก้าวลงจากเรือนไป แล้วก็มีเสียงควบม้าที่กำลังควบไกลออกไป นิดยังคงนอนตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าแม้จะลุกขึ้นมานั่งหรือแอบดู ความรู้สึกมันหวาดกลัวไปซะหมดทุกอย่าง และเริ่มไม่แน่ใจอีกด้วยว่า คุณยายกลิ่น จะเป็นคนเหมือนกับนิดด้วยหรือไม่ หรืออาจจะเป็นผีสมัยอยุธยากันแน่ จวบจนเช้าเสียงไก่ขัน นิดยังคงนอนตัวแข็งทื่ออยู่แต่ภายในห้องนอน จนกระทั่งมีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องนอนดังขึ้น พร้อมๆกับน้ำเสียงอันอ่อนโยนของคุณยายกลิ่น
นิดเอ้ยไม่สบายไปหรือเปล่านะลูกฮะ ทำไมถึงได้นอนตื่นสายจัง
สายที่ไหนกัน นี่มันเพิ่งจะตี 5เอง นิดคิดอยู่ในใจ แต่ก็ไม่กล้าโต้ตอบออกไป ได้แต่ลุกขึ้นไปเปิดประตูห้องรับคุณยายกลิ่น ด้วยอาการที่ยังคงสั่นเทิมอยู่อย่างนั้น
ไม่สบายแน่ๆเลย ดูหน้าตานิดไม่ดีเลยนะ ประเดี๋ยวยายจะให้เงินนิดไปหาหมอที่อนามัยใกล้ๆเรือนยายนะ
คุณยายกลิ่นพูดด้วยเสียงอ่อนโยน พร้อมทั้งหน้าตาท่าทางอันแสนใจดีของท่าน และก้มหน้าลงหยิบเงินจากกระเป๋าเสื้อคอกระเช้าส่งให้แก่นิดจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็มากเกินกว่าที่จะไปหาหมอเสียอีกด้วยซ้ำ นิดไม่กล้ารับเงินได้แต่ยืนนิ่ง
อ้าวทำไมถึงไม่รับเงินล่ะนิด จะได้มีเงินไปจ่ายค่ายาหมอเขาไง
คุณยายกลิ่นถามอย่างใจดีอีก เงินนี่มันมากเกินไปนะคะคุณยาย แค่ไปหาหมออนามัยแค่นี้เอง นิดบอกอย่างเกรงใจ คุณยายกลิ่นจึงยิ้มอย่างเต็มหน้าอีกครั้ง
รับไปเถิด เหลือก็ซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาใส่ก็ได้นี่ยายให้
คราวนี้คุณยายกลิ่นไม่เพียงแต่พูดแต่ปาก แต่จัดแจงยัดเงินใส่มือให้แก่นิดทันที แล้วจากนั้นก็เดินหายจากห้องนิดกลับไปยังห้องนอนของท่านเอง นิดยืนงงอยู่ครู่ใหญ่ๆ และเมื่อคิดขึ้นมาได้ว่าจะต้องมีหน้าที่หาข้าวปลาอาหารมื้อเช้าให้แก่คุณยายกลิ่น จึงรีบเดินไปเคาะประตูหน้าห้องนอนของคุณยายกลิ่น และก็เหมือนว่าคุณยายกลิ่นจะรู้ใจของนิดจึงพูดขึ้นมาว่า
ไม่ต้องห่วงยายดอกนะเรื่องอาหารการกินน่ะยายพอที่จะหากินเองได้ พาตัวเองไปหาหมอเถอะนะและก็ไม่ต้องมาเรียกยายอีก
นิดยืนนิ่งแต่ก็เชื่อฟังและทำตามคำของคุณยายกลิ่น เพราะยังนึกหวาดกลัวคุณยายกลิ่นจากเมื่อวานนี้เอง คุยกันอยู่ดีๆแต่พอขัดใจขึ้นมาได้เป็นเรื่องขึ้นมาทันทีด้วยเหมือนกัน ตาขุ่นเสียงเขียว นิดไม่อยากให้เหตุการณ์จากวันวานต้องหวนกลับมาอีก เพียงแค่เหตุการณ์จากเมื่อคืน ที่คุณยายกลิ่นพูดคุยกับใครคนหนึ่งถึงเรื่องราวสมัยอยุธยา นิดยังหวาดผวาไม่จางเลย วันนี้นิดก็ไม่ได้ไปหาหมอที่อนามัยตามที่คุณยายกลิ่นต้องการ แต่นิดแอบหลบมาที่บ้านป้าสาย เพราะนิดต้องการพูดถึงเหตุการณ์จากเมื่อคืนให้ป้าสายรับรู้
จะบ้าไปแล้วหรือไอ้นิด คุณยายกลิ่นนั่นเหรอวะ ที่พูดคุยกับใครก็ไม่รู้ และคุณยายกลิ่นยังเรียกว่าท่านเจ้าคุณทุกคำอีกด้วย และยังพูดถึงเรื่องราวสมัยกรุงศรีอยุธยาซะอีก เอ็งก็พูดเข้า ยังกับว่าคุณยายกลิ่นจะเป็นคนยุคนั้นซะอย่างนั้นแหละ
ป้าสายพูดอย่างไม่เชื่อในคำพูดของนิด
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรจ้ะป้าสาย แต่หนูจะทำให้ป้าเชื่อหนูให้ได้ เพราะหนูจะต้องหาพยานหลักฐานมายืนยันกับป้าจ้ะ
นิดพูดเสียงหนักแน่นอย่างมั่นใจ
พยานอะไรของเองกันไอ้นิด หรือว่าจะพาตัวท่านเจ้าคุณมาพบข้าอีกคน <laughs> ข้าไม่พบด้วยหรอกนะข้ากลัว
ป้าสายพูดไปหัวเราะไป
ป้าไม่เชื่อหนูก็แล้วไป งั้นป้ามีวิทยุเทปไหมล่ะ หนูขอยืมหน่อย จะเอาวิทยุเทปไปทำอะไรกันหรือวะไอ้นิด
ป้าสายถาม หนูก็จะเอาไปอัดเสียงคุณยายกลิ่นขณะที่พูดคุยอยู่กับท่านเจ้าคุณนะสิป้า นิดพูดอย่างมั่นใจ และแน่ใจอีกด้วยว่า ยังไงสักคืนนี้ ท่านเจ้าคุณอะไรนั้น จะต้องควบม้ามาคุยกับคุณยายกลิ่นที่เรือนอีกอย่างแน่นอน ป้าสายไม่เชื่อ แต่ก็ยังอุตส่าห์ให้นิดยืมวิทยุเทปไปอย่างเสียไม่ได้ ก็เพราะดวงตาวิงวอนของนิดนั่นเอง และทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดหมายของนิด เพราะค่ำคืนนี้ก็มีเสียงม้าวิ่งมายังเรือนของคุณยายกลิ่นอีก มีเสียงก้าวเท้าขึ้นบันไดเรือนมา มีเสียงพูดคุยสนทนาระหว่างคุณยายกลิ่นกับท่านเจ้าคุณผู้นั้น แล้วก็เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาอีกเหมือนเคย เช้าของวันใหม่ นิดก็หาอุบายออกจากเรือนของคุณยายกลิ่น เพื่อมาหาป้าสายอีก และได้เปิดวิทยุเทปให้ป้าสายฟังเสียงพูดคุย ระหว่างคุณยายกลิ่นกับท่านเจ้าคุณผู้นั้น
ตายตายอกนางสายจะแตก นี่เสียงของคุณยายกลิ่นจริงๆด้วย
ป้าสายร้องเสียงหลงหน้าตาตื่นตระหนกตกใจยกมือขึ้นทาบอกด้วยความตกใจ รู้ชัดๆอย่างนี้แล้วป้าสายจะว่ายังไงล่ะจ๊ะ คุณยายกลิ่นจะต้องไม่ใช่คนเหมือนกับเราแน่ๆเลย ป้าสาย หนูไม่อยากอยู่แล้ว หนูอยากกลับบ้าน
นิดคร่ำครวญชวนสงสารป้าสายเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่า คุณยายกลิ่นจะเป็นผีสางอะไรนั่นอย่างที่นิดกล่าวหา แต่ก็ยังอดที่จะแคลงใจไม่ได้ กับเสียงของผู้ชายคนนั้นที่คุณยายกลิ่นมักเรียกว่าท่านเจ้าคุณ ป้าสายนั่งใคร่ครวญอยู่สักครู่ใหญ่ๆแล้วก็นึกถึงหลวงตาที่วัดขึ้นมาได้ จึงอ้อนวอนให้นิดอยู่ดูแลคุณยายกลิ่นต่อ แล้วก็จะพานิดไปพิสูจน์ความจริงกันว่า คุณยายกลิ่นนั่นเป็นผีจริงไหม และคนเดียวที่จะช่วยไขปริศนานี้ได้ก็คือหลวงตาที่วัด ป้าสายจึงชวนนิดไปพบกับหลวงตาที่วัด นิดจึงยอมที่จะไป
เมื่อต้องมาอยู่ต่อหน้าหลวงตาแล้ว ป้าสายจึงเปิดวิทยุเทปที่มีเสียงของคุณยายกลิ่นสนทนาอยู่กับชายที่ท่านมักเรียกว่าท่านเจ้าคุณให้หลวงตาฟัง ท่านฟังด้วยอาการที่สงบนิ่ง แล้วหันหลังให้กับป้าสายกับนิด ก้มลงกราบพระพุทธรูปอยู่ตรงหน้าท่าน นั่งหลับตาสวดมนต์อยู่ครู่ใหญ่ๆ แล้วท่านก็หันกลับมาทางป้าสายกับนิด
ในอดีตชาติของคุณยายกลิ่นนะเป็นภรรยาของพระยาเพชรบุรีที่ถูกพม่าฆ่าตายในกองทัพ เมื่อมาเกิดใหม่ในชาตินี้ จิตอันนั้นยังคงติดค้างอยู่กับอาวรณ์ของคุณยายกลิ่น จนต้องเกิดภาพหลวงตาในอดีตชาติย้อนกลับมาในจิตใต้สำนึกของคุณยายกลิ่นอีกครั้ง ซ้ำดวงวิญญาณของท่านพระยาอภัยราชาที่เป็นสหายคนสนิทของท่านพระยาเพชรบุรีเองก็ยังไม่ไปไหน จิตยังคงอาวรณ์อยู่กับกรุงศรีอยุธยา เมื่อดวงจิตสองดวงที่ตรงกัน ห่วงอาวรณ์อยู่กับสิ่งเดียวกัน ทั้งสองจิตจึงมาบรรจบกัน เหมือนกับเครื่องมือสื่อสารในปัจจุบันที่เขาใช้กันนั่นแหละโยม
ป้าสายกับนิดฟังหลวงตาพูดอย่างนั้น ต่างก็นั่งตัวแข็งทื่อ นึกสงสารและเห็นใจคุณยายกลิ่นอย่างมาก คนแก่เพียงคนเดียว ที่ต้องอยู่กับเรือนใหญ่ๆเพียงลำพัง ซ้ำยังมีภาพอดีตตามมารบกวนจิตใจ ให้ต้องเกิดกังวลห่วงหาอาทรมากยิ่งขึ้น
นิดตกลงว่าจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิมไหม
ป้าสายถามขึ้นขณะที่ก้าวลงจากกุฏิของหลวงตาแล้ว และกำลังจะพากันเดินกลับ ไม่แล้วล่ะจ้ะป้าสาย หนูสงสารยายกลิ่น ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับคุณยายกลิ่นด้วยล่ะจ้ะป้าสาย นิดถามอีก
ก็อย่างที่หลวงตาท่านบอกไปนั่นแหละ จิตของคุณยายกลิ่นยังคงอาวรณ์อยู่กับอดีต ซ้ำเรือนไทยที่คุณยายกลิ่นอยู่ปัจจุบัน ก็คือเรือนในอดีตที่คุณยายกลิ่นกับพระยาเพชรบุรีที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในอดีต ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็เลยย้อนกลับขึ้นมาง่ายๆ ซ้ำดวงวิญญาณของพระยาอภัยราชาก็ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีก ยังคงห่วงอาวรณ์อยู่กับกรุงศรีอยุธยาเหมือนกับคุณยายกลิ่น เรื่องแปลกๆก็เลยเกิดขึ้นมาอย่างที่นิดพบเจอนี่แหละ แต่ป้าก็ขอบใจนิดแทนคุณยายกลิ่นด้วยนะ ที่ไม่คิดจะหนีคุณยายกลิ่นไปไหน
จ้ะป้าสาย นิดจะอยู่ดูแลคุณยายกลิ่นไปตลอดจ้ะ ถือว่านิดมีบุญ ที่ยังได้ดูแลภรรยาท่านเจ้าคุณสมัยอยุธยาอีกด้วย จะมีสักกี่คนเชียว ที่ได้เจอเหตุการณ์อย่างที่หนูเจอ นิดพูดอย่างภาคภูมิใจ และนิดก็ทำได้จริงดังกับที่ปากพูด คืออยู่ดูแลคุณยายกลิ่นไปจนคุณยายกลิ่นสิ้นชีพลงเมื่ออีก10 ปีผ่านไป เพราะไม่มีลูกหลานคนใดมาเลี้ยวแลคุณยายกลิ่นเลย เรือนไทยจึงตกมาเป็นของนิดด้วยความเต็มใจของคุณยายกลิ่น แต่นิดไม่อาจที่จะรับเรือนไทยนั้นได้ ด้วยนิดคิดเสมอว่า เรือนไทยหลังนั้นเป็นของพระยาเพชรบุรี เป็นเรือนของผู้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ และอีกอย่าง เรือนไทยหลังใหญ่โตนั่นมันเกินวาสนาของนิดที่จะรับไว้ได้ แต่ก็จำใจรับปากคุณยายกลิ่นก่อนที่ท่านจะหมดลมหายใจ เป็นการรับปากให้คนใกล้ตายสบายใจเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเสร็จงานพิธีศพของคุณยายกลิ่นแล้ว นิดจึงยกเรือนไทยทั้งหลังถวายวัดไป ทางวัดจึงรื้อเอาไม้สักทั้งหลังของเรือนไทยมาสร้างเป็นกุฏิบ้างศาลาบ้าง นิดมีความสุขที่ได้ทำอย่างนี้ เพราะบุญกุศลครั้งนี้ยังกลับคืนสู่ท่านเจ้าของเรือนเดิมอีกด้วย คือท่านพระยาเพชรบุรีกับคุณยายกลิ่น